สบายดีป้าลุงสบายดีสุขสุขคนสมองสุบอน ประกอบกับสองน้องพาโชคอีกแล้วป้าลุง วันนี้ไปตากข้าวครัว
กับสบายดีพี่น้อง ตาเขาคั่วพี่น้องเอ้ยเห็ดกิน ป่นกบ เมนูป่นกบกินแรง มาเด้อมาเด้อมากินข้าวแรงนำกันเด้อ อันนี้เห็ดเวียงมันนี่ ปลูกหมกพริกจนค่ำจนมืดตะเวนตก บ่ได้ไปหากิน มามามาพี่น้องมากินข้าวแรงนำกันเด้อ ป่นกบได้พี่น้อง
มาถั่วเอามาอันหุ้งบ่ได้ตำบ่
แล้วแล ว ฮะ
มาหุง
ตำ ล้างก่อน
เมนูต่อไปตำมะขุงบ่
แม่นตำมะฮง ล้างก่อน
อันนี้หนึ่งเห็ดเรือ อันนี้ต้มถั่วดินไปลุง
ต้มถั่วดินกินกับข้าว
กินกับข้าว สุกหรือบ่จักนะ
ใกล้ไปแล้ว กินเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
สวัสดีพี่น้อง
ผมขอบใจคุณป้าหลายๆเด้อที่ซื้อหมากถั่วดินให้ ต้มทั้งเช้าทั้งเพลทั้ง แรงเลยกินกับข้าว
ให้เขาเอิ้นว่าไง
จักแล้วบ่ฮู้แล้ว
เอา
ฮู้แต่ว่าหมากถั่วดิน บางคนบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
ยัง
เอ้ยบ่ฮู้ว่าภาษาไทยเขาเอิ้นว่าหมากหยัง เจ้าเอิ้นหมากหยังบ่ฮู้เลย เขาจะเอิ้นว่าหมากหยัง อ้าว นึกว่าเจ้าเคยไปไทยเจ้าฮู้
เอาต้องบอกหูก็มาสิถามเจ้า
ได้ขนาดไหนค่ะ
เขาไม่ได้เอิ้นหมา
ว่านะ ถั่วยังเขาเอิ้นถั่วลิสง ว่าเราบ่เคยไปไทยว่าซั่นไปรับจ้างอัน
ถั่วลิสงลิสิงบ่รู้อิหยัง
ดำนา
โอ้ยอันนี้นี่
บ่แม่น
ในริมตะพังโค้งนี่ <laughs> ทางไทยอยู่ดอกมานั่งอยู่ในบ้านโคกซานนี่ริมตะพังโค้งนี่มันเลยบ่ฮู้จัก
บ่แม่นพังไทยบ่
ไอ้เหี้ยก็ว่าอีสานคือเฮานี่เบิดน่ะ เขาจะก็ว่าแบบเดียวกันก็ห้างนี่แหละทางอีสานน่ะ เอาขึ้นมาอีกแล้วเนาะเอาหมาไปหน่อย
เนี่ย เดี๋ยวเรานำบ่เลิศเนาะ
ภาคข้างก็มีห้องก็นั่นเหรอ ห้องคำมืดเลย หาน้ำมาทัน
กินหลายบำรุงสายตา
มาขึ้นมาเนี่ย
เออ หลายคนหลายว่าบางคนกินหลายเพราะว่า
ดีตรง
ดีตรง บำรุงอีหยังบำรุง สมองบำรุงไปจังมันว่า พวกสมุนไพรว่า
ดีตรง
ลายแผดลายแปดลายปาด
เอาพุ่มเอามัด เอาพุ่ม จะติดคลองเขาอ่ะจะไปทำตรง
ลองพัก
มาแล้ว ยุงกัดนะลูก ตกดิ
เขาจะได้พัดลมเสียตูน
มั่งพัดลม
ใจหายเนาะ
อาจจะมีใต้ มันบอก แล้วก็มัน แต่ละอัน
เห็ดลงหันบ่
โอ้ย
เป็นถ่ายได้ กินช่องเถาพี่น้อง กินลวกมี กินลวกมีของเขาก็อิ่มแล้ว
เดียวกันหมดเลย
แม่นอันเดียวกัน
มันก็แหลกนะครับ
อันเดียวกันต้นเดียว มีต้นเดียวนะ มันแก่
แก่นะ
เลือดพักกระจับ
เนี่ยต้มกินเป็นกิน ต้มมันก็หวาน ถ้าต้มมันหนึ่งมันก็หวาน
อันอื่นในน้ำเม็ดบอกใส่ตำหมักน้ำ
เราบอก
เป็นอะไร อยากสดน้
น้ำมันลายมันบวกกับเรา
ำเอาบ่
กินข้าวบ่โซ่
หิมาหิมา กำลัง ลงมือ ป่นกบ
จัง กับสิแม่
นะ เอามันบังปลาลุงนะลูก อ่ะปลาลุงบ่ เอา
ต้มกบนี่
ป่น กินบ่ หึ ปลาจองต้องเกลือแล้วเว้ย หึ ต้มมันใช่กินป่นบ่เลย มันว่าบ่กินเหรอวะ กินอยู่แล้วก็
กินต้มกบ
ได้หรือบ่ สวัสดีปลาลุงแม่ สวัสดีปลาลุงกับลูก สวัสดีปลาลุงนะ ฮะ เฮ็ดบ่ได้น่ะ โอ้ย ชื่ออยู่ บายดีปลาลุง เอิ้นปลาลุงกินข้าวนะลูก เอ้าเฮ็ดนั่นๆมันบ่งามลูกเฮ็ดดีๆ กินข้าวเด้อ
ป่นต้มกบ
ป่นต้มกบ สักหน่อยเอิ้นกินข้าวแล้วป่นต้มกบ ไม่เราตีจับนะ
เราเท่าเองบ่
อืม
มาลาบเองกินเองบ่
อืม เรามาลาบ เราเอาตะปีจับเราอ่ะ บ่ไปจะเกลือเรา หากินน้ำมือบันนี้เรา มันจับแหลมจะเป็นอื่นเรา งานมันบ่ได้ปิดเลย มันขาว
เป็นยังนกเทวดา
หนาว หนาว
หนาว
หนาว โอ้
หนาวในห้อนหัวสิแตกกว่าหนาว
ฮ้อนเจ้
อืม
ต้องกินข้าวเนาะ
เอา นั่งกินดีๆนะก็ว่า นอนกินไปจะเป็นงูน่ะ อิ่มแล้ว ฮะ อิ่มก็บอกกินน้ำหมกกินน้ำก่อน
โอ้โหโหโหมันเก่งไหมผม
อืม
เอ้ยโหโหมัน
กินน่ะอืม มันจบ จบมั้ง เอาจอบไม่แม่ไปกู แม่กิน เห็นบ่จอบ คุณมากล่อง
พุ่นเทิงเปิ้งของอ๋อ
โอ้ย ก่อนหมุนกดสิแล่นเนาะเนาะ
แม่เปิดหน่อยนะ
ไปใช้ยังบ่
เอาครับคือกัน
เอาคนละครั้ง
ลาแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี